ค่ะแล้วหนูจะรู้ได้ยังไงคะว่าเอ้ยหนูจะขายจะเริ่มขายสินค้าได้ตอนไหนหรืออะไรแบบไหนนะคะ วันนี้เนี่ยง่ายมากเลยนะคะ ต่อเมื่อที่เราทำให้ใครบางคนนึงเนี่ยรักเรานะคะ สิ่งที่เราออกมาแบ่งปันหรือสิ่งที่เราออกมาแบบเออ entertain อะทุกคนถ้าทุกคนไปสายตลกใช่ปะเออทุกคนก็สร้างความ entertainer ให้กับทุกคนแล้วเมื่อใดก็ตามที่ใครที่ได้เห็นเราเนี่ยเขารักเราเขาก็จะมาซื้อในสิ่งที่เราเป็น เขาจะซื้อตัวเรา เขาไม่ได้ซื้อสินค้านะทุกคน แต่เขาอาจจะซื้อในสิ่งที่เรากิน ในสิ่งที่เราใช้ นั่นต่างหากนะคะ คือการขายแบบไม่ได้ขายนะคะ บนโลกออนไลน์ ซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะ มันมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ทำไมเราถึงต้องบอกว่าออกมาแบ่งปันนะ ออกมาให้ความรู้นะ ออกมาสร้างตัวตนก่อน เพราะอะไร เพราะทำให้เขาเนี่ย คนทุกคนบนโลกใบนี้ได้รู้จักเรา แล้วเราออกมาเป็นตัวของเราเองว่าเฮ้ยเราเป็นแบบไหน เราทำอะไร อะไรล่ะที่เราเก่ง อะไรที่เรารู้ แล้วเราสามารถที่จะเอามาแบ่งปันให้กับทุกๆคนได้ ออกมาทำนะคะ เออ ออกมาทำ ทำโดยที่ไม่ต้องคาดหวัง แล้วเราจะได้แบบที่เราไม่ได้คาดคิด โอเคไหมนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีแล้วก็มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs>